กันอะ เอาละทีนี้เรามาทำความรู้จัก นะครับสนามที่ใช้ชื่อว่าเลอมองเซอร์กิตบูกัตติกันหน่อยดีกว่าคุณเกต
ฮะ
นะครับนี่ผมมีภาพจากปีที่แล้วมาให้ดู
ครับ
อย่างสวยฮะนี่เลย
สนามนี้ก็ ก่อสร้างตั้งแต่ปี 1965 เลยนะครับผม ใช้ทำการแข่งขัน ในเนี่ยแหละฮะ Endurance 24 ชั่วโมง
ใช่ครับ
ฮะ
ถือเป็นสังเวียนแห่งหนึ่งที่เก่าแก่ที่สุดของโลก
ครับ
ตั้งอยู่ห่างจากเมืองเลอมองส์ไปทางทิศใต้ 5 กิโลเมตรนะ
ใช่
ห่างจากเมืองหลวงปารีสลงไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ 200 กิโลเมตร
ครับ
คือหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ถูกใช้จัดการแข่งขันเวิลด์กรังด์ปรีมานับตั้งแต่ช่วงปลายยุค 60 นะประมาณ 67 68 ต่อเนื่องมานะครับ
ครับ
แต่อุบัติเหตุสุดน่ากลัวของ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็น ทีมบอสคนปัจจุบันของเรปโซฮอนด้า
ใช่
นั่นก็คือ
อัลเบโต พูอิกอย่างที่คุณกล่าวได้ ไล่เรียงไปแล้ว
ครับ
ครับว่าเป็นอุบัติเหตุที่ส่งผลให้เลอมองเนี่ยหลุดจากปฏิทินการแข่งขันศึก MotoGP นับตั้งแต่นั้นจนถึงปี 2000 ฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งทางสนามต้องปรับปรุง layout แล้วก็เพิ่มมาตรการด้านความปลอดภัย เพื่อให้ผ่าน homologate ของศึก MotoGP
ใช่ครับ
และก็ได้ comeback กลับมาเป็นส่วนหนึ่งของศึกรถจักรยานยนต์แชมป์โลก อีกครั้ง
ใช่ครับก็กลับมาอีกครั้งในปี
ครับ
2001 ซึ่งเลอมองเนี่ยเป็นสังเวียนที่ต้องบอกว่าท้าทายนักแข่งมากๆในข้อมูลที่ให้ไว้นะครับ เขาชี้เลยว่ามันเป็นสนามสไตล์แบบ Stop and Go
อืม
ปั๊มเบรกหนัก
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องเร่งออกจากโค้ง ด้วยอัตราเร่งสูงสุด
อืม
ดังนั้นสนามแห่งนี้ สิ่งสำคัญเลยคือสภาพร่างกายของนักแข่ง
ครับ
ความถนัดในการ เข้าโค้งแบบพลิกรถซ้ายขวาให้ไว
อืม
เดี๋ยวเราจะพาไปดู layout นะครับอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็ส่วนสำคัญเลยนะครับจุดที่รถจะต้องมีความได้เปรียบคู่แข่งสำคัญที่สุดเลยนะครับมีอยู่3จุดเรื่องการเบรกนะครับเรื่อง
ครับ
balance ของรถในโค้ง
อืม
และ traction ล้อหลัง
ครับ
ซึ่งจะต้องหา grip แล้วก็ traction ให้ได้เยอะที่สุด
อืม
ในจังหวะที่เปิดคันเร่งออก
ครับ
นี่คือหลักๆที่ต้องใช้นะครับสำหรับสนามที่ชื่อว่าเลอมองส์นะครับคุณเกสทีนี้เรามาดู layout สนามกันบ้าง
ฮะ นี่เลย
ครับผม
สนามเลอมองนะฮะ ระยะทางต่อรอบ 4.2 กิโลเมตร
ครับ
ครับผม ก็มีทั้งหมด 14 โค้ง
ถูกต้อง
ครับผม
ก็เป็นโค้งซ้าย 4 โค้งนะครับ โค้งขวาอีก 9 โค้ง
อืม
track กว้างที่สุด
13 เมตร
ใช่ครับ แล้วก็ทางตรงก็ยาวกว่าที่เคเรสนิดหน่อยนะ
อืม
674 เมตร
ครับ
สนามแห่งนี้นะครับก็ถือว่าเป็น track ที่ต้องบอกว่า อย่างที่ทุกคนดู layout เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอา CG ออกให้ดูนะครับ อย่างที่ทุกคนดู layout มันจะเป็นสนามที่วนตามเข็มนาฬิกา
ครับ
นั่นหมายความว่าวนขวานั่นเอง
อ่าใช่
วนขวา มีทั้งหมด 13 โค้งนะครับ 13 โค้ง นี่คือถ้าเรานับตั้งแต่ ผมจะให้ดูตั้งแต่โค้ง 14
14 สิ
นะโค้ง14 โค้งโค้ง
ครับ
14 ที่จะเข้าสู่ทางตรงยาวนะครับ
ฮะ
มาอยู่โค้งหนึ่งเนี่ย track นี้ความเร็วทางตรงสูงสุดทำไว้โดยทางด้านของสักครู่นะครับเปโก้บัญญาญา
อืม top speed อยู่ที่
นะครับ
319.6
เนี่ยครับเปโก้ทำไว้สูงมากนะครับ นี่เลย เร็วมากนะ
อืม
ก็ไม่น่าเชื่อว่า track แค่ 674 เมตรเนี่ยจะทำความเร็วได้ขนาดนี้
ครับ
นะครับอ่ะทีนี้กลับย้อนกลับมาดูข้อมูลของ track ใหม่ นี่คือข้อมูลการใช้เกียร์นะคุณเกต
อืม
ข้อมูลการบอกโค้งต่างๆ จุดสีแดงแล้วก็มีตัวเลขอยู่เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของโค้ง
ครับ
นะครับ โค้ง 1 2 3 จะเป็นโค้งขวาต่อเนื่องนะครับ ออกตัวมาจากทางตรงนะครับ
ผ่านจุดที่ยาวที่สุดของสนาม
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็โค้ง3เนี่ยเป็นโค้งซ้าย
อ่า
นี่เป็น chicane แรก
ฮะ ดักความเร็ว
ซ้ายขวา chicane แรกนะครับ3
ครับ
4เป็น chicane แล้วก็เดินคันเร่ง carry มา
โค้งขวากว้างๆเออ
ใช่ซ้ายกว้างๆแล้วก็ต่อด้วยโค้งที่เป็น hairpin เป็นโค้งขวา
ครับ
5 กับ 6 ต่อเนื่อง ตรงนี้ใช้เกียร์ 2 นะ
อืม
ความเร็วที่เป็น carry speed เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 105 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ฮะ
นะครับ แล้วมันก็ต่อเนื่องมาออกจากโค้ง 6 มาก็เป็นโค้ง 7 เนี่ยครับ โค้ง 7 ก็เป็นโค้งซ้ายที่เป็นยูเทิร์นอีก
ฮะ
คุณคิดดูดู layout เนี่ยแบบโหนักแข่งเมื่อยมากนะพลิกไปพลิกมา
ตรงนี้เป็นขดเลยฮะ
ใช่ครับ อย่างที่บอกว่า character สนามนี้มันคือสนามแบบ stop and go ปั๊มเบรกหนัก เดินคันเร่งแบบแรงๆ
อืม
เป็นสังเวียน มันเป็นสังเวียนแบบสไตล์ classic layout
ครับ
หลังจากนั้นก็ต่อยูเทิร์นขวาอีก
โค้ง8
ใช่ครับ เนี่ยครับเดินคันเร่งมา
อืม
เส้นแบ่ง sector ให้สังเกตตรงนี้นะครับ sector แรกเดี๋ยวมาดูย้อนดูกันใหม่ sector แรกคือเส้นสีเหลืองนะตรง track เห็นไหมฮะ
ฮะ
เส้นสีเหลืองก็คือตั้งแต่ จุดสตาร์ทเนี่ย start finish นะครับ
ครับ
เดินตรงมาสีเหลืองมาจนถึงก่อนเข้าโค้ง5นะครับ
โค้งห้า ครับ
แล้วก็ต่อด้วย sector ที่ 2 sector ที่2เนี่ยเป็นสีแดง
อืม ครับ
นะครับ U-turn 2 U-turn นะครับขวาแล้วก็ซ้าย
ฮะ
หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ sector ที่ 3 ซึ่งเป็นโซนสีเขียวนะครับ
อืม
มาสู่โค้ง8นะครับ8ปุ๊บก็เป็นทางตรง
ครับ
ความเร็วตรงนี้สูงสุดที่สถิติวัดไว้อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยอยู่ที่275 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ฮะ
เนี่ยครับ sector 3มาจนถึงตรงนี้ chicane อีกแล้ว
ครับมาเบรกที่โค้ง9และ10
ใช่ครับ chicane 90พลิกกันมันนะ
ฮะ เป็นโค้งซ้าย
ซ้ายขวานะครับหลังจากนั้นจะเข้า sector สุดท้าย
อืม
sector สุดท้ายสีเทานะครับเปิดคันเร่งมาปั๊บ chicane อีกแล้ว
อืม
ขวาซ้ายอันนี้ขวาซ้ายนะครับ11 12เนี่ยครับ เบรกหนักปั๊มปุ๊บเดินต่อมาเข้า12ซ้ายนะครับ แล้วก็13 14ตรงนี้มันจะหลอกตานิดนึงมันจะไม่ใช่ยูเทิร์นซะทีเดียว
ครับ
นะครับเลี้ยวขวาปุ๊บมันก็จะมีทางตรงสั้นๆนิดนึงนะครับตรงนี้เนี่ยนักแข่งถ้าเกิด
นิดนึง
ใช้ carry speed ดีๆก็ไม่ต้องตั้งรถก็ได้
ฮะ
แต่ว่าบางคนถ้าเบรกถ้ามาหนักๆแล้วก็เบรกแรงๆก็อาจจะจำเป็นต้องตั้งรถ
อืม
ขึ้นอยู่ที่จังหวะนะครับ ก็13 14มาปุ๊บเส้นตัดเวลาตรงนี้นะครับ ก็เป็น sector 1สีเหลือง sector 2สีแดงนะครับ sector ที่3เนี่ยเป็นสีเขียวแล้วก็ sector สุดท้ายสีเทา
ครับ
ตรงนี้ต้องมาดูว่าใครจะทำเวลาได้เร็วที่สุด
อืม
คุณดู character สนามดิคุณเกต
ฮะ
โหดอ่ะ
มันผสมผสาน
ใช่
อ่าอย่างนี้ร่างกายของนักแข่ง
ถูกต้อง
สำคัญมาก
สำคัญมากคนที่น่าเป็นห่วงที่สุดสนามนี้คือใครสองคน
อืม
ก็คือมาร์คมาเกสกับทางด้านของไฟโบกาตาโร
ใช่ ที่ร่างกายยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อย
ใช่ครับ
ครับ
รวมไปถึง The Doctor วาเลนโน รอซี่ด้วย
อืม
ที่หลายคนก็บอกว่าสภาพร่างกายของเขามันโรยราแล้ว
อืมอันนั้นเป็นไปตามวัยลอสซี่แต่มาเกสกับกวาตาราโร่นี่คือ
อาการบาดเจ็บใช่ครับ
อาการบาดเจ็บครับ ก็แต่ผมมองแล้วยังไงก็กวาตาราโร่เนี่ย ด้วยความคุ้นชินสนาม เขาอาจจะมี trick หรืออะไรที่ทำให้เขาค่อนข้างได้เปรียบคู่แข่ง
ใช่
เออรวมถึงโยฮันซาโก
ใช่คนนี้ก็ทำผลงานในสังเวียนที่นี่ดีด้วยนะครับแล้วก็ซาโก้เนี่ยเป็นนักบิดที่
ครับ
เป็นเจ้าของสถิติ all time lap record ที่นี่นะ
อืม
นั่นเท่ากับว่าเขาก็ยังเป็นคนที่น่ากลัวสุดๆแล้วเวลาที่เขาทำได้คุณเกตทำได้กับรถแข่ง KTM
ครับ
ในปี 2018
อืม
เอาละครับทีนี้มาดูสถิติของสังเวียนแห่งนี้กันบ้าง
ฮะ
นะครับ นี่คือ โฉมหน้านะครับของ
ผู้ชนะ
ใช่ครับ
ครับ
ว่าไปครับคุณเกต
ชนะมากที่สุด 5 ครั้งก็เป็นฮอร์เก้โรเลนโซฮะ
ครับ
รองลงมาเป็นมาร์คมาเกส 3 ครั้ง ส่วนดานิโลเปรุชีคว้าไป 1 แชมป์จากการแข่งขันที่เลอมองส์
ก็ปีที่แล้วเลย
ครับ
ฝนตกปุ๊บเข้าทางเลย
เกมพลิก
ใช่ครับ pole เยอะสุดเป็นของมาร์คมาเกส 4 ครั้ง รองลงมาก็เป็นแดนนี่เปโดซ่าอดีต teammate นะครับ แล้วก็ฟาบิโอกวาตาราโรได้ pole ไป1ครั้ง
ครับ
ในการแข่งขัน premier class นะ
ส่วน All Time Lap Record
นี่ครับ
ที่คุณเก๋าบอกไปแล้วว่าเป็นของโยฮันซาโก
ใช่ครับ
ในยุคสมัยที่ขี่ให้กับ KTM Factory Racing ครับ
ฮะ
ด้วยเวลา 1 นาที 31.185 ความเร็ว 165.2
เป็นเฉลี่ย
ครับ average
Best Lap Record นะครับ Best Lap Race Record ทำได้ในปี 2017 โดย Maverick Vinales นะครับ Movistar Yamaha MotoGP นาที 32.309 ทีนี้เรามาบอกเพื่อนๆหน่อยว่า Best Race Lap กับ All Time Lap Record เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงคุณเกต
ถ้าเป็น all time lap record ก็จะเป็นเหมือน flying lap ฮะ
ครับ
ก็ ทำเวลา นอกเกมการแข่งขัน
ใช่ครับก็ในช่วงซ้อมกับ qualify
ใช่ ครับ เอาเข้าใจง่ายๆก็ประมาณนี้
ส่วน Best Race Lap ก็คือเวลา Fastest Lap ในการแข่งขัน
ใช่
นะครับนับจาก race
ซึ่งก็จะมีปัจจัยหลายๆอย่างที่แตกต่างกันไป
ถูกต้อง
ครับ
แล้วก็คนที่ทำ Best Pole ตลอดกาลของที่นี่ก็เป็นเวลาของโยฮันซาโก้ที่ทำได้นะครับ เวลาเดียวกับ All Time Lap Record นั่นเอง
นั่นแหละฮะ ปี 2018 1 นาที
ครับ
31.185 ครับ
กับ KTM ด้วยนะ คือตอนนั้นเนี่ยในสนามที่เขาได้ pole เขาก็ออกมาพูดนะว่าเนี่ยเห็นไหมว่าผมเองก็ยังมีไฟอยู่ แต่ผ่านไปได้ไม่กี่สนาม
<laughs>
<laughs> แยกทางกันซะงั้น
ไฟดับซะงั้น
<laughs> ครับแล้วก็ top speed สูงสุดทำได้ในปีที่แล้วนะครับ ปี 2020 โดย
ครับ
รถแข่งดูคาติเดสโมเซดิซี่ GP 20 319.6 กิโลเมตร
ครับเปโก้บัญญายา
ใช่ครับ
ครับ
ยุคที่บิดให้กับพรามัก ในปีที่แล้วนั่นเอง ทีนี้ครับมาดูตรงนี้ ปีที่แล้วชัยชนะนะครับ จุดเปลี่ยนมันเกิดขึ้นเยอะอะในการแข่งขันเฟรนช์กรังปรีในปี
อืม ครับ
2020 ฝนตก
ใช่
แล้วช่วงแรกเนี่ยรอสซี่มาดีด้วย
อ่ะฮะ
แต่ฝนตกแล้วก็พลาดล้มไป
ใช่
นะครับ คนที่คว้าชัยชนะก็แน่นอนเจ้าชายแห่งสายฝนดานิโลเปตรุชชี
ครับจากดูคติทีม
ใช่ครับ อันดับที่ 2 นี่เซอร์ไพรส์นะ
อืม
คือมาเรียก race pace ได้ในช่วงครึ่งหลังของ race นะครับ
ฮะอเล็กมาเกสจากเรปโซฮอนด้าทีม
ใช่ครับก็ทำให้หลายฝ่ายเริ่มจับตามองเขา
ครับ ครับ อันดับ 3ครับ
คน ใช่ครับ
โปเอสปากาโล เรดบูล KTM Factory Racing
ใช่ครับ โปเนี่ย อย่างที่ผมบอกว่าตอนบิดให้ KTM นี่โดดเด่นมาก
ใช่ แต่ปีนี้ต้องมาปรับตัวใหม่กับทีมใหม่
อืม
รถใหม่
ใช่
ก็ยังต้องใช้เวลาปรับตัวครับสำหรับโป
ทีมใหม่ไม่เท่าไหร่หรอกรถใหม่นี่ดิ
อืม
โหดอะนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็น เรื่องราวของระยะทางการแข่งขันทั้งหมดนะครับ
ครับ
ในรุ่น MotoGP เนี่ยจะแข่งกันทั้งหมด 27 รอบสนาม
อืม
ระยะทางรวมเนี่ยก็อยู่ที่ 113 กิโลเมตรนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ฉุกเฉินหรือว่าเกิด
อืม
red flag ขึ้นมาใน race
ฮะ
ก็จะลดลงเหลือ 3/4 ของ race ก็เป็น 20 รอบ
ครับ
อันนี้ในรุ่นของ MotoGP
ครับส่วนในรุ่น Moto2 รองลงมาก็จะทำการแข่งขันทั้งสิ้น 25 รอบสนาม
ครับ
ระยะทางรวม 104.6 กิโลเมตร
อืม
ครับผมถ้าเกิดเหตุ
ธงแดง
ใช่แล้วก็จะลดเหลือ 16 รอบสนาม
ใช่ครับ
ฮะ
ก็เช่นเดียวกับ Moto3 เนาะ
ครับ
22 รอบนะครับ ถ้าธงแดงก็จะเหลือ 14 นะครับ
ใช่ ครับ
ก็นี่คือ layout track โดยรวมนะครับ
อืม
4 sector เนี่ย เราเห็นกันแบบชัดเจนว่ามันคือสนามที่แบบ โห อย่างโหดอะ
ฮะ
layout โหดมากนะ
เออ ดูแล้วสนุก
ใช่
คนดูเนี่ยสนุกแน่นอนตามเชียร์ ด้วย character ของสนามที่มันค่อนข้างแบบ ท้าทายฝีมือนักแข่ง
ใช่ฮะ
อืม
แล้วผมมองนะว่า สนามนี้เนี่ย มันเป็นสนามที่เข้าทางกับรถแข่งยามาฮ่า แล้วก็รอสซี่มาก
ครับ
แต่ด้วยสภาพร่างกายที่
โรยลา
ใช่ จะว่าโรยลาก็โรยลานะครับคือมัน
ฮะ
คือตัวเขาเองอ่ะ ตัวของรอสซี่เขาตั้งความหวังกับสนามนี้ไว้มากคุณเกต
ครับ
แต่ อย่างที่เรารู้กันดีว่าด้วยสภาพร่างกายแล้วก็เงื่อนไขต่างๆของรถแข่งด้วยที่มันมีปัญหาอย่างต่อเนื่องเนี่ย
อืม ใช่
มันจะทำให้ตัวเขาเองอาจจะไม่สามารถทำผลงานได้ตามที่ตั้งเป้าไว้
ครับ ผมว่าอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญสำหรับรอสซี่นะตอนนี้คือความมั่นใจ
ครับ
เออ
หายไปเยอะนะ
ใช่ฮะ ก็เมื่อรถมันไปไม่ได้อะฮะ
อืม
มันก็ทำให้การขับขี่มันทำได้ไม่เต็มประสิทธิภาพของตัวเอง
ครับ
เออ แล้วยิ่ง สี่สนามแรก
อืม
เป็นผลงานที่แย่สุดในชีวิตนักแข่งด้วย
ครับ
มันยิ่งทำให้ เขารู้สึกผมก็มันต้องมีแป้วบ้างแหละ
ใช่
เออ ความมั่นใจมันหาย
ใช่ครับ
ฮะ
ทีนี้คุณเกตมาคุยกับเพื่อนๆหน่อย เพราะว่าเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องสนามเข้าไปนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยเมื่อได้ดู layout สนามที่เอามาฝากกัน น่าจะพอมองภาพออกว่านักแข่งเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้าง
ครับ
นะครับ นี่มี คุณ คุณเล็ก JDM นะครับบอกว่าสนามนี้ใครเบรกหนักเบรกลึกพลิกรถเร็วน่าจะได้เปรียบถ้าฝนตกนี่งานงอกเลย
อืม
ใช่ครับก็ปีที่แล้วไงนี่ไงนี่เดี๋ยวผมให้ดู
<laughs>
ภาพสุดบาดตาของแฟนๆ The Doctor อยู่ดีๆเขากลิ้งอ่ะโค้งแรกเลย
ครับ
ผ่านโค้งแรกกำลังจะเข้าโค้ง2ถลายไปซะงั้น แล้วเวลาของรอสซี่ ในช่วงของการซ้อม qualify ทำได้ดีมากนะ
ใช่ทำดีมาตลอด
ใช่ครับ
แต่พอเข้าสู่เรสจริง
ฝนตกก่อนเริ่มต้นอ่ะ
ๆใช่
ก็อย่างที่เห็นครับกลิ้งไป
เป็นปัจจัยสำคัญเลยครับ สนามนี้ ลอสซี่ก็ออกมาพูดเหมือนกันนะว่าหวังว่าสภาพอากาศจะเป็นใจให้เขาเออ
ใช่ เขาออกมาพูดแบบว่าในเชิงว่าเขาชอบ track แห้งที่นี่มากกว่า
ใช่ครับ
คุณวินัยสมนาคสวัสดีจันเก่าจันเกตมาช้าหน่อยครับมีภารกิจ
อืม
โอ้ยมาช้ามาเร็วนี่ก็ดีใจหมดครับขอให้มาพูดคุยกัน
ครับ
คุณฝันติดไฟหัวใจติดดินนะครับสภาพร่างกายของฟาบิโอกวาตาโร่เต็มร้อยหรือยังครับ
จาก สำนักข่าวที่เป็น สื่อหลักต่างๆก็ยังไม่มีอัปเดตเนาะยังไม่เห็น
ยังครับยังไม่มี
ส่วนมากจะเห็นทาง ตัวของนักบิดเองมา
มาพูด
เคลื่อนไหวผ่านโซเชียลมีเดียต่าง
เชิงการให้ความหวังตัวเองซะมากกว่านะครับแต่ก็เชื่อนะผมเชื่อว่าน่าจะยังไม่เต็มร้อย
ๆใช่ครับใช่ อืม ก็ระยะเวลา ราว2 อาทิตย์เองเนาะหลังจากที่เขาผ่าตัดรักษาอาการอาร์มปั๊ม
ใช่
ครับ
มันเว้นนิดเดียวอ่ะ
อืม
คุณประสิทธิ์เน่งทองปลิวนะครับบอกว่ามิเกลหายเจ็บแล้วนี่ครับสรุปเปโรซ่ายังไงครับหรือมิเกลลงขี่ wild card มิเกลไหนฮะมิเกลโอลิเวล่าเหรอ
อืม
มิเกลไหนเอ่ย
<laughs>
มิก้าคาริโอหรือเปล่า
เออน่าจะเป็นมิก้านะถ้าเป็นทางเปเปโรซ่าเนี่ยฮะ
ใช่ใช่ใช่ก็อาจจะยังไม่สมบูรณ์หรอกแต่ว่าคือ wild card ของ KTM เนี่ยเขาจองสิทธิ์ไว้ที่บาร์เซโลนา
ครับ
นับจากตรงนี้ไปก็เกือบเดือน
อืม
ก็ประมาณ 2-3 สัปดาห์ 3 สัปดาห์นะครับก็ยังมีเวลาให้ KTM นั้นได้ตัดสินใจอีกรอบหนึ่งนะครับ
นี่คุณเทนท่องพิภพการโยธา99ไปไหนครับ
retire ไปแล้วนะครับ retire ไปหลังจบปี 2019
ครับ
อยู่ไม่ ครบเทอมด้วย
อ่า
เพราะว่าสัญญาของเขาเนี่ยเซ็นย้ายมาจากดูคาติมาอยู่กับเรปโซฮันด้าในปี 2019-2020 บิดได้แค่ปีเดียวไม่ครบปีด้วยเพราะว่าตอนนั้นก็บาดเจ็บก่อน
ฮะ อืม ครับรวมถึง สภาพการแข่งขันที่ไม่ปกติ อ่าเนื่องจากการระบาดของโควิด -19 เนี่ยแหละฮะ
ครับ
ก็ทำให้ โรเลนโซ แขวนคันเร่ง เร็วกว่าที่ควรจะเป็น
ครับ
ครับ
ก็ได้รับสัญญาจากยามาฮ่าเหมือนกัน
อืม
ไปบิดในส่วนของการเป็นนักบิดทดสอบ แต่ แทบจะไม่ได้ลงเทสเลย
ใช่ ก็นั่นแหละฮะมันสถานการณ์ ทั่วโลก
ครับ
มันไม่ปกติ
ครับคุณเหลือกินเหลือใช้เหลือเฟือโอ้มาแล้วขวัญใจผมสวัสดีครับเอาใจช่วยหมอขออย่าตกเลยหมอกลัวฝน
โอ้โห
จริงๆลอสซี่เป็นนักบิดที่ขี่ฝนได้ดีที่สุดคนหนึ่งนะ
ครับ
นับตั้งแต่ ช่วงเริ่มต้นอาชีพมานะครับแต่พอยามาฮ่าเนี่ยเริ่มเปลี่ยนคอนเซปต์การทำรถตั้งแต่ปี 2019 2019 20 แชสซีมันเริ่มมีความ
อืม
ดุดันมากขึ้นเนี่ย
อืม
มันแข็งมากขึ้นรอสซี่ก็ กลายเป็นโรคกลัวฝนไปเลย
ครับ
ขี่ไม่ค่อยดีเขาก็ไม่ได้กลัวฝนหรอกแต่ว่า ด้วย character รถที่มันเปลี่ยนไปอ่ะ
ฮะ
มันก็เลยทำให้ ไม่มีประสิทธิภาพในการขี่ทางฝนได้ดีเท่าเดิม
ครับ เมื่อรถเปลี่ยนตัวนักบิดเองก็ต้องปรับตัวเองให้เข้ากับรถด้วย
ใช่ครับ
ครับ
อืม